แต่ธรรมดาได้เหรอ
เป็นวิดีโอนะใช่ อธิบายด้วยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สามแยก มอแม่โจ้นะคะ แล้วก็กำลังจะไปกิน ข้าวเย็นที่ร้านเปาติ่มซำนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ ประตูบางเขน ประตูฝั่งทิศใต้เหรอคะ
ครับ
ของมหาวิทยาลัยนะคะ วันนี้รถก็จะเยอะ เป็นพิเศษเพราะว่านักศึกษาได้ ย้ายเข้ามาในหอพักแล้วนะคะ วันนี้ เนื่องจากพรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน ปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ค่ะ เป็น บรรยากาศที่แปลกหูแปลกตามาก เพราะว่าแม่โจ้นี่ ไม่มี การเรียนการสอนในห้องเรียนมา หนึ่งปีครึ่งแล้วนะคะ นี่เรากำลังเดินทางไปนะคะ เปิดหรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะเปิดนะ
อยู่ตรงไหนเนี่ยมองไม่เห็นเลย
เราจะ ขับผ่านมาหาประตูมหาวิทยาลัยมานะคะ แล้วก็จะเจอยูเทิร์น ยูเทิร์นแรก ก็กลับรถเลยนะคะ นี่ไงยูเทิร์นตรงนี้ แอบส่องก่อน เปิดนะ เฮ้ยมีลูกค้าหนึ่งโต๊ะเท่านั้น อันนี้เราหิวมาก นะคะคนขับของเราวันนี้นะคะ แต่งตัวเต็มยศมากนะคะ นักกีฬายี่ห้อ อาดีค่ะ ยี่ห้ออาดีค่ะ
ร้านอดีต
ดาร์อาดีดาร์อาดี
เราเป็นเราเป็น ซี จี เอ็ม มาตั้งแต่เมื่อไหร่
เราจะไม่พูดแบรนด์เราจะไม่พูดแบรนด์นะคะ
ต้องต้องเรียกแบรนด์
วันนี้ก็อากาศ
โอ้ปิดเพลงก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ขมุกขมัว ขมุกขมัวเล็กน้อย มีฝนตกด้วยใช่ไหมคะ เนาะฝนตก
ครับ
ฝนตก ฝนตกต้อนรับเด็กๆ ที่กำลังจะ มา ลงทะเบียนมอบตัว ร้านติ่มซำนี่ เปาติ่มซำนี่เมนูอะไรอร่อย คะ อาจารย์ Mock
อ๋อเนื้อเปื่อยก็อร่อย
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย
ใช่ใช่ใช่เขามีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นด้วยค่ะ
ครับ
แต่ว่าเนื้อ
แล้วก็ติ่มซำทั้งหลายอะอร่อยหมดเลยยกเว้น
ติ่มซำอร่อย
ฮะเก๋า ฮะเก๋าเอ่อยัง
อ่า
ไม่ผ่าน
ใช่ใช่ติ่มซำเหมือนเขาจะทำเองเนาะอร่อย
ครับ
อ่าแล้วก็จะขับเลยไปนะคะ เลยสามแยกนี้ไปก็หาที่จอดรถได้เลยค่ะ ต่อต่อจากมอเตอร์ไซค์ได้เลยค่ะ นั่นแหละ ถึงแล้วบะหมี่ล้มยักษ์ไม่ใช่ค่ะ ร้านใกล้ๆกัน ร้านนี้ไม่เคยกินเลยเนาะบะหมี่ล้มยักษ์
ครับ
มันคือยังไงนะต้องแบบบะหมี่ เยอะมากๆอืม
โอเค
ตัดเลย
อ่าต้องผัดกัน
อ่ะ
ครับ
Hey, let's go.
อุ้ยร้อน อ่านี่นะครับ เรามาตรวจสอบการเดินสายไฟสายสื่อสารตรงแถวนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ ลืมไป
ไม่ใช่ชัชชา
ไม่ใช่ผู้ว่า
อ๋อเราก็กลับกลับด้านได้กลับด้านได้
ครับก็จะเห็นว่า ทางเท้าเนี่ยมีความเรียบดีนะครับทำงานได้ดี
เอ้าเดี๋ยวดิ
ฮะ อ้าวอ๋อครับ
โอเคถึงแล้วนะ
อ่า แล้วก็มาถึงร้านแล้ว มาเซลฟี่กับร้านป้ายร้านหน่อยนะครับ นี่นะครับ ร้านเปาติ่มซำ
มันไม่ค่อยเห็นเนาะ
อ่าเฮ้ยเห็นครับผมแค่ตาเรามองไม่เห็น
อ้าวเหรอ โอเคนะ
โอเค เดี๋ยวจะ มักบังให้ดูนะ
โอเคนะ
บ๊ายบาย